สวัสดีครับพี่น้องมาหอดจอดถึงแล้วครับ ตอนนี้กำลัง เวทีก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้กำลัง เช็ค นี่วันไหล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  วันไหลก็จะมีน้ำนี่มีน้ำนี่ นี่มีโอ่งน้ำพร้อม เล่นน้ำ ถึงน้อยสิ เช็คซาวครับผม ดูกันนะทีนี้ครับ โลก็จะเป็น ของอาจารย์สร้างครับตู้โลตู้เบียด เสียงกลางอเมเจอร์ครับ แล้วก็เดี๋ยวจากน้อย เดือนพฤษภาครับ เสี่ยนนท์บอกแล้วว่า ท้ายๆฤดูกาลได้ฟังแน่นอนครับชุดใหม่เพราะว่าต้องเอาชุดนี้ไปเฮ็ด ชุดนี้ไปเฮ็ดแล้ว แต่ว่าของวงสองลำเพลินโชว์ครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็จะเป็น ตู้ แบบนี้แหละครับโลวาเทค ครับแต่ว่าเสียงกลางเป็นอเมเจอร์ รู้อยากฟังเนาะ ตู้ ซอสางซอสางอาจารย์สร้างครับช้างออดิโอซิสเต็มของดีเมืองชัยภูมิครับ สร้างตามเฟส ตอนนี้น้องโชคกับอีหลากับท่านได้เห็นกันเนาะครับ เมื่ออีหลามาฮอด น้องโชคกะ หาแต่ หาแนวกินครับวันนั้นกินข้าว ครับขี่รถมากับ สามสิบกว่าโลครับขี่มอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่รังสิตครับ ขี่มาจากรังสิตมา อยุธยาก็ประมาณสามสิบโลสามสิบกว่าโลสามสิบนิดๆประมาณบ่ไกลปานใดครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ไม่เกินใจแน่นอนโบ เช็คเสียงเช็คซาว ตอนนี้เพิ่ง หกโมงบ่ทันทุ่มเลยนี่ครับ บ่ทันทุ่มเลย อาญะแน่นอนมื้อนี้ แต่กับมื้อนี้มันเป็นวันไหลนะครับวันไหลเพิ่นก็สิมีน้ำ เพิ่นก็สิมีน้ำตามจุด แล้วมื้อนี้ผู้ใดอัน อันนี้เพิ่นแจกปืนฉีดน้ำน้ำ นี่น้ำในถัง วันไหลสงกรานต์ นี่ เต็มปะละ สั่นเด้อครับน้องโชคเกลียว มื้อนี้มีหยังมาให้น้องเนาะครับ วันนี้มีอะไรมาให้น้อง ครับรอชมคลิปรอชมคลิป เป็น ขนมครับขนมอ๋อว่าไงขนมเล็กๆน้อยๆครับแต่ว่า เอามา มากวนน้องมันต่อไปเอา โอ้ ไฟครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เป็นไง จากหน่อยสิตึมตั้มตึมตั้มเลยนี่ ข้างหน้าว่าท่านเข้ามาอีกหลายอยู่ครับ หลอกกระดึงขึ้นครบทั้งสองคันแล้ว จักหน่อยสิ check sound บัดนี้ พ่อพ่อแม่แม่ on tour โซนกรุงเทพแต่จริงๆมันก็บ่แม่นกรุงเทพหรอกครับแต่ว่ามันก็บ่ไกลจากกรุงเทพครับส่วนหลายพ่อพ่อแม่แม่อยู่กรุงเทพเพิ่นก็มาครับ คิดฮอดแรง โอ้มือคือสั่นเด้อ คิดฮอดแรงเนาะ คันมาโซนนี้บ่ต้องห่วงครับ หลายๆบ้านหลายๆหยังเพิ่นก็ บ้านฮักบ้านนั่นบ้านนี้ ครับ มาเยอะแน่นอน อบอุ่นครับ มาเขตนี้เที่ยใด เขตนี้เที่ยใดวะติหมายถึงว่าแบบโซนกรุงเทพปริมณฑลครับพื้นที่ใกล้เคียงครับเพิ่นก็สิมาตลอด ครับเดี๋ยวรอฟังอีหล่า check sound เด้อครับแล้วก็รอเบิ่งว่าสิเอา พี่โชคจะเอาอะไรมาให้อีหล่าครับ นี่ถ้าเบิ่งเลยครับ อีหล่าสิจั่งใด ครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโชคผู้บ่าวมักหมอลำแน่เด้อครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเวทีครับ เหลือแต่ check sound ครับผมสวัสดีครับ